ทุกคนเทศกาลเจนนี่ทำเรื่องอีกแล้วจ้าเธอจ๋ามาเป็นพันบ้านหมื่นบ้านบอกเลยนะ ครั้งนี้ แพ็คไว้แล้วนี่ลงไลฟ์ปุ๊บเข้าออฟฟิศเลยนะเธอ ตีหนึ่งตีสองนี่แพ็คก็หมดแล้วนะ
ที่สำคัญคือว่ารอบนี้เราปริ้น label ไว้เลยพี่แม่ปริ้นมาปุ๊บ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 เครื่องไม่มีร้อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่ะฉันมีเคล็ดลับจ้ะ งานนี้บอกเลยเธอดูนะ เดี๋ยวดู label ฉันนี่แพ็คไว้หมดแล้วนะ แปะแล้วนะเห็นปะโอ้โห ไหลอย่างกระสายน้ำทีมงานนี่บอก happy มากบอกทำไมไม่ทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว เธอดูจ้ะ อันนี้เครื่องเก่า
ของ Easy Print เหมือนกันนะ เครื่องเก่าอ่ะมันปริ้นได้ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยออเดอร์เครื่องร้อนแล้วต้องรอเย็นพี่แม่
อ่ะเขาเห็นความแบบอเน็ตของเราเขาก็เลยบอกว่านี่มีเครื่องใหม่แล้วพี่แม่จัดไปเลยจ้า
รุ่นนี้รุ่นอะไรรู้ไหม ไอ เอช เก้าสิบ พี่แม่
อะไรนะชื่ออะไรนะ ไอเอช
ไอเอชเก้าสิบจาก
เก้าศูนย์
Easy Print พี่แม่ อันนี้คือบอกเลยว่าปริ้นได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่ต้องหยุดพักเครื่องไม่มีร้อนเลยพี่แม่ เครื่องเขาเย็นเลยมาเห็นไหมเห็นไหมมีจอ
เออเลิศ
แอล อี ดี ด้วยนะ บอกเลยว่าปริ้นมาแล้วกี่ออเดอร์พี่แม่รู้ป่าวว่าเนี่ยเหมาะกับคนที่พันออเดอร์ขึ้นไปพันถึงหมื่นเอาสบายๆเลยไม่ต้องเปลี่ยนแผ่นพับบ่อยๆเพราะแผ่นพับหนึ่งอ่ะบอกเลยว่า
เออ อ่ะ เออ
สองพัน
เออ
สองพัน ใบสบายๆเนี่ยไหลอย่างกับน้ำเร็วมาก
นี่บอกเลยนะไม่ใช่ fast forward นะจ๊ะ อันนี้คืออัตราความเร็วของเขาทำได้จริงแบบนี้เลยเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องพักเครื่องแล้ว เพราะฉะนั้นคือใครออเดอร์เยอะๆพันหมื่นเอาไปเลยและที่สำคัญสิ่งที่เราชอบมากคือ service ของเขาจ้ะ
service เขาบอกเลยว่ามีตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่ทุ่มที่สำคัญคือบอกเลยว่าเขาตอบไวมากไม่
เออ
ไวมากโทรได้เลย ไม่ต้องกลัวเลยค่ะพี่แม่
เออใครมีปัญหาปัญหาทำอะไรไม่เป็นกดเกิดอะไรไม่เป็นโทรหาเขาได้ เพราะฉะนั้นนะจ๊ะ ครั้งนี้เทศกาลเจนนี่นะจ๊ะพันหมื่นออเดอร์ไง เราวันรุ่งขึ้นส่งเลยทันที ขอบคุณ Easy Print จ้า love มาก